สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็มาคัดดิน ที่เกินครับ รู้สึกว่าจะเกินตรงนี้ แต่ช่างยังไม่ได้ให้ระดับครับ คัดไว้ก่อน การคาดคะเนของเรา คัดตัวเกินไปใส่ตัวต่ำ ก็อยู่กับเจ้า 320 GC Next Gen New Logo ก็ตั้งรับด้วยเจ้าสายฟ้า Mitsubishi Fuso FN 527 ต้นตำรับเขาเป็นเกียร์ 6 สปีดครับ แต่นี้เราเปลี่ยนเป็นเกียร์อีตันไปแล้ว ยานสามารถจัดเต็มอุ้ม จัดหนักจัดเต็ม ก็วิ่งใกล้ๆครับ เราเน้นใกล้ๆ เพราะว่ารถบรรทุกเราน้อย ไม่มีรถบรรทุก <laughs> เหลือคันเดียวครับ ก็ตักตรงนี้ ถอยไปเทข้างหลัง คัดตัวเกินไปลงที่ขาดครับ นี่ โดยทีมงานมาตรฐาน หรั่งเกรดเดอร์ก็โลไว้ครับ โลให้จานสามารถตักง่ายๆ ไล่ระดับไว้ อึบ จะหนักจะเต็ม นี่ ไป เดี๋ยวยกดั้มไม่ขึ้น นี่ครับ ก็ถอยมาเทตรงนี้ครับ แต่ผมว่าอัดกองมากเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเกินอีกต้องคัดอีก เนี่ยครับ ตักจากนี้ครับมา ถอยมาใกล้ๆ เดี๋ยวต้องมาโบกเขาแล้วครับ อัดกองมากเกินไป เดี๋ยวต้องคัดออกอีกครับ เอา นี่ครับเราเล่นใกล้ๆอย่างนี้แหละครับรถบรรทุกเราไม่มี มีแค่คันเดียว <laughs> หายหมดเขาไปวิ่งงานอื่นหมด เอาเล่นใกล้ๆอย่างนี้แหละ จัดไป ทำงานรอฝน <laughs> เอา ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ไล่คัดดินตัวที่เกินออก ลงตัวที่คิดว่าจะขาดครับ มาคลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ